สถานการณ์การแพร่ระบาดยาเสพติด มีสัดส่วนสูงในผู้เสพและผู้ค้า โดยเฉพาะในกลุ่มเด็กและเยาวชน นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาและมัธยมศึกษาตอนต้น ถือว่าเป็นกลุ่มที่มีโอกาสเข้ามาเกี่ยวข้องกับยาเสพติดมากกว่ากลุ่มอื่น ๆ โรงเรียนบ้านบาลูกายาอิง จึงได้จัดโครงการเยาวชนคนรุ่นใหม่ รู้ทันภัยยาเสพติด ร่วมกับกลุ่มเครือข่ายในพื้นที่ของโรงเรียน เพื่อให้กลุ่มเป้าหมายมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี เพื่อสร้างพลัง ความเข้มแข็ง และความยั่งยืนในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดต่อไป
การจำหน่ายบุหรี่ห้าม ห้ามให้เห็นผลิตภัณฑ์บุหรี่ถ้าจะขายให้เขียนห้ามมีบุหรี่อยู่ข้างหน้าแต่ให้เขียนว่าร้านนี้จำหน่ายบุหรี่เขียนป้ายขึ้นอย่างเดียวแต่ไม่ให้เห็นผลิตภัณฑ์
ผมขอสัญญาว่า ตัดจะตัดสินใจอย่างฉลาด เกี่ยวกับเหล้า บุหรี่ กัญชา และยาเสพติดอื่นๆ
ผมอยาก ขอบคุณปะยอมาก ให้ความรู้เราหลาย ๆ อย่างนะครับ และพวกเราจะสัญญาว่าจะเป็นคนดี จะไม่ยุ่งกับยาเสพติด อีกต่อไปครับตลอดชีวิต
สวัสดีจากการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ ในส่วนบริหารความการนะคะ แล้วก็พานักเรียนออกมาเรียนรู้สู่นอกสถานที่นะคะ แล้วก็เห็นนักเรียนตระหนักมีความตระหนักในการเรียนรู้ แล้วก็มีประสบการณ์ในการแก้ปัญหา และเป็นแบบอย่างที่ดีสามารถ มีภูมิคุ้มกันในตัวนะคะ แล้วก็นำไปใช้นำความรู้ที่ได้ แล้วก็ประสบการณ์เนี่ยไปใช้ในชีวิตประจำวันได้
กุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ในฐานะที่เป็นผู้นำศาสนาก็ต้องดูแลอยู่แล้วในเรื่องของการให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติดนะครับก็อย่าได้ก็อย่าได้มอบให้กับศาสนาเพียงอย่างเดียวที่จะ ดูแลเรื่องของยาเสพติดต้อง ทั้งครอบครัว ครอบครัวสิ่งแวดล้อมในหมู่บ้าน ผู้นำผู้นำทั้งท้องท้องที่และก็ท้องถิ่นในในหมู่บ้านต้องต้องช่วยกัน
วันนี้นะครับทางโรงเรียนบ้านลูกายิงได้จัดโครงการเยาวชนวัยใสนะครับเพื่อห่างไกลยาเสพติด ซึ่งโรงเรียนเราได้ตระหนักถึงความสำคัญในสิ่งเหล่านี้ก็จัดโครงการนี้เพื่อที่จะให้เด็กได้รับรู้ และก็มีเสริมกำลังเสริมความแข็งแกร่งในด้านความคิดในการต่อต้านยาเสพติดสำหรับเยาวชน และก็สำหรับนักเรียนของโรงเรียนบ้านลูกายิงครับ
ตามที่เราทราบว่าในในในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย เยาวชนกำลังถูกครอบงำด้วยสิ่งต่างๆในสถานการณ์ปัจจุบันนี้จำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องมาให้ความร่วมมือ ซึ่งผมเองก็เป็นส่วนหนึ่งที่อยากจะเติมเต็มเพื่อให้เยาวชนเหล่านี้สามารถที่จะมีภูมิคุ้มกัน สามารถดูแลตัวเองเพื่อที่จะห่างไกลจากอบายมุขหรือสิ่งต่างๆ ดังนั้นถึงเวลาแล้วที่เราทุกคนนะครับจะต้องมาเป็นส่วนหนึ่งที่จะมาเติมเต็มและก็สร้าง ภูมิคุ้มกันให้เยาวชนเขามีความเข้มแข็งและสามารถอยู่ในสังคมต่อไปอย่างมีความสุข
ที่ตำรวจก็เป็นส่วนหนึ่งของสังคม และก็ดูแลเกี่ยวกับเรื่องความเรียบร้อยทุกมิติ เราก็ให้ความรู้เด็กๆเกี่ยวกับเรื่องกับ พิษภัยนะครับที่มาหลากหลายรูปแบบ ซึ่งในรูปแบบต่างๆนั้น มันมีที่ร้ายแรงที่สุดก็คือยาเสพติด และวันนี้ก็ กิจกรรมนะครับที่จัดขึ้น และก็มีตำรวจไป สอดแทรกให้ความรู้ ก็ถือว่าบรรลุวัตถุประสงค์ของทางโรงเรียนและก็ตำรวจ
ครับก็ เป็นตัวแทนของกศนนะฮะหรือเจ้าหน้าที่ ดูแลพฤติกรรมนักเรียนนักศึกษานะครับในจังหวัดนราธิวาสนะวันนี้ได้มีโอกาสนะได้ ยินดีนะครับที่มาดูแล น้องๆนะครับจากโรงเรียนบ้านขยะอิงนะครับ ในเรื่องของสร้างภูมิคุ้มกันของเด็กเยาวชนในปัจจุบันความปลอดภัยให้กับเด็กๆนักเรียนนะครับให้มากที่สุดนะครับเท่าที่ได้นะครับ